สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านพลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนนั้นได้กล่าวผ่านวิดีโอลิงก์ต่อที่ประชุมแถลงข่าวสื่อมวลชนในกรุงเคียฟเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปฏิบัติการรุกแคว้นครูดของรัสเซียนั้นล่วงเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่กำลังสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลรัสเซียโดยทางด้านยูเครนอ้างว่าพวกเขาควบคุมดินแดนรัสเซียได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตรยึดได้แล้ว หนึ่งร้อย ชุมชนและจับเฉลยรัสเซียได้อีก ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายด้วยกันผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนกล่าวว่ารัสเซียถอนทหารจากแนวรบอื่นๆไปที่ครูดราว สามหมื่น คนและกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันนั้นก็เพิ่มความพยายามยึดเมืองโปรคอฟและยังคงมีหน่วยพร้อมรบมากที่สุดเอาไว้ที่เมืองโปรคอฟรัสเซียยังได้ลดกิจกรรมทางทหารในยูเครนตอนใต้ลงและยังคงรุกคืบต่อไปในซาปอริเซียโดยพยายามยึดคืนพื้นที่ใกล้หมู่บ้านโรโบทีนและเกาะใกล้สามเหลี่ยมปากแม่น้ำดานิโปรอีกแห่งหนึ่งทางด้านพลตรีแพทไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมของสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐได้รับข้อมูลเช่นกันว่ารัสเซียนั้นกำลังโยกทหารจากแนวหน้าแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดทางด้านพลเอกโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ยอมรับนะครับว่าหนึ่งในวัตถุประสงค์ของการที่ยูเครนส่งทหารเข้าไปในครูดก็คือดึงกำลังรบรัสเซียลดแรงกดดันต่อทหารยูเครนที่กำลังต้านทานการรุกคืบของทหารรัสเซียในภูมิภาคโดเนตสแต่ศัตรูเข้าใจจึงยังเดินหน้ารุกเมืองโปรคอฟต่อไปปัจจุบันทหารรัสเซียอยู่ห่างจากเมืองยุทธศาสตร์แห่งนี้เพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรและกำลังรุกกดดันเมืองดูราคอฟอีกแห่ง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนยอมรับว่าสถานการณ์ในโปรคอฟนั้นยังยากลำบากศัตรูได้เปรียบด้านกำลังพลและอาวุธด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวบนเวทีเดียวกันว่าเขามีแผนนำเสนอสู่ชัยชนะและยุติสงครามต่อประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างร่วมประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แต่แผนการนี้จะสำเร็จหรือไม่จะขึ้นอยู่กับผู้นำสหรัฐนอกจากนี้จะนำเสนอแผนการเดียวกันต่อรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วยเนื่องจากยังไม่รู้ว่าใครนั้นจะชนะการเลือกตั้งเป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นกล่าวว่าแผนการสี่ส่วนเริ่มด้วยการบุกข้ามชายแดนเข้าแคว้นครูดซึ่งทำไปแล้วส่วนที่สองให้ยูเครนเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงสร้างความมั่นคงของโลกส่วนที่สามนั้นเสนอแพ็กเกจทรงพลังเพื่อบีบรัสเซียยุติสงครามผ่านวิถีทางการทูตและส่วนที่สี่นั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเซเลนสกี้ไม่ได้ขยายความแผนยุติสงครามในแต่ละส่วนแต่ย้ำว่าแคว้นครูดเป็นส่วนหนึ่งของแผนการแห่งชัยชนะอาจฟังดูทะเยอทะยานสำหรับบางคนแต่เป็นแผนการที่สำคัญมากสำหรับยูเครนและยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ